ทุกคนเราเจอร้านมานีมีนมแบบโดยบังเอิญฟ้าดินดูมืดมากเลยถนนคนเดินทุกคนน่ารักมากร้านนี้น้องๆเขาน่ารักมากดูสินะฮะนี่ฮะ อยู่นี่ฮะเดี๋ยวฝนจะตกด้านจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจะหาง่ายมากเลย นะฮะ นี่ฮะ เราเดินเนาะเดินออกไปเดี๋ยวจะแบบฝนเปียกค่ะทุกคนจ๋า ตลาดถนนคนเดินเขาเลิศมาก ทุกวันเสาร์ใช่ไหมแต่นี่เปิดทุกวันนะฮะมานีมีนมนะฮะบรรยากาศนั่งทานด้านในได้แล้วก็ take away ได้ค่ะทุกคน เห็นไหมช่องเราง่ายๆไม่เรื่องมากค่ะทุกคนเจออะไรดีๆเราก็บอกต่อน้ำใจไมตรี นะฮะ นี่จ้าทุกคน ใครมาตลาดถนนคนเดินนะฮะนี่ฮะ เลิศไหม หน้าตาน่าสนใจนะฮะมานีมีนมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูป้ายข้างบนกันไหมอุ้ยสายไฟเธอ สายไฟแบบบางร้านมากเลยอ่ะ นี่ฮะ โอ้ยนั่นนะมานีมีนม เขาเก็บกันแล้วฮะทุกคนวันนี้มากับฝนนะฮะ นี่จ้าโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกนะฮะทุกคนจ๋าที่เป็นที่ตั้งของถนนคนเดินนะฮะออกมาจากร้านมานีมีนมทุกคนโชคดีมากรีบออกมาฝนยังไม่ทันตกกระจงกระจายกระเจิงกันหมดเลยรีบฮะ แต่เราจะดูดนี่ฮะมานีดูดนมมานีมานีมีนมทุกคนเดี๋ยวจะดูดให้ดูนะฮะว่าจะอร่อยไหมทุกคนเห็นไหมทายไม่ผิดเป็นถนนพระบรมไตรโลกนาถซอย14ตรงนี้เห็นไหมเดินไปเรื่อยๆก็จะไปทางรถไฟได้แล้วก็ ไปบขส.ก็ทางรถไฟลอดใต้สะพานสูงถนนมิตรภาพค่ะทุกคน นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นเนาะช่วงนี้เราต้อง หยุดถ่ายไปก่อนเดี๋ยวฟ้ามันแลบค่ะทุกคนจ้าโชคดีมากมาเจอบรรยากาศร้านที่แบบว่า น่ารักค่ะมานีมีนมเขาจะแบบบรรยากาศแบบกันเองน่ารักมากนะฮะน้องๆเขาแบบว่าอาจจะแปลกตาที่แบบเราขอไปติดต่อถ่ายทำอะไรประมาณเนี้ยว่าเฮ้ยทำไมแบบคือเห็นสดๆเลยก็เลยเข้าไปติดต่อก็เลยแบบได้คลิปมาเนี่ยฮะได้บรรยากาศฝนจะตกก็เลยรีบๆถ่ายทุกคนจ้า นะฮะอุ้ยบ้านสวย บ้านสวยมากทุกคน น่ารักอ่ะคือมีความเป็นธรรมชาติทุกคน จะเจอส้มจี๊ดทุกคน ส้มจี๊ดนึกถึงส้มที่ปลูกเอาไว้ที่คอนโดตรงส่วนกลางอ่ะทุกคนเป็นส้มพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งขึ้นสวยมากออกดอกแต่ว่ายังไม่เคยติดลูกนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะลงอวดใน YouTube ให้ดูนะฮะส้มที่ปลูกไว้ที่คอนโดตรงส่วนกลางอะฮะทุกคน แล้วก็วันก่อนเราก็ได้ไปถ่ายที่สวนของคุณพ่อนะฮะที่หลังสวนเป็นต้นทุเรียนตอนนี้ก็ลูกกำลังจะสุกกำลังใกล้จะเก็บกินได้แล้วเพราะว่าผลไม้ของที่หลังสวนเนี่ยเขาจะออกไม่เหมือนกับของภาคตะวันออกใช่ไหมฮะ นี่ฮะดอกอันนี้ดอกตะแบงนะฮะทุกคน แต่เป็นถ้าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของ พิษณุโลกก็คือดอกอะไรฮะดอกนนทรีใช่ไหมดอกนนทรีแล้วก็ถ้าเป็นต้นไม้ก็ต้นปีบค่ะต้นปีบนะครับทุกคน ถ้าเป็นสัตว์ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกทุกคนรู้ไหม ว่าอะไร ไม่ใช่สุนัขบางแก้วนะแต่เป็นเขาบอกว่าปลาคังปลากดนะฮะเป็นปลากดปลาคังปลากดคังซึ่งเป็นตระกูลที่แบบตัวใหญ่นะฮะเป็นแบบยาวหนักๆเป็นพันกิโลเลยนะถ้าโตเต็มที่อ่ะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ ถนนบรมไตรโลกนาถ ซึ่งถนนคนเดินจะอยู่ห่างไกลจากรถไฟประมาณอย่างนี้เลยทุกคนแต่เดินที่เราเดินมาเราเดินเลียบแม่น้ำน่านนะทุกคน ผ่านวัดนางพญาวัดใหญ่วัดราชบูรณะนะฮะ เลียบแม่น้ำน่านมาเลยทุกคน อันมาที่สองทางนะฮะจะมาเส้นขับรถมาเส้นนี้ก็ได้แต่เราเลือกที่จะเดินเพราะว่าอะไรอยากสัมผัสบรรยากาศช่องของเราเป็นช่องง่ายๆน่ารักน่ารักนะฮะเจอร้านไหนที่แบบว่าอ่ะเข้าไปคุยได้เราก็ได้คุยนะฮะก็เป็นมิตรไมตรีบอกต่อสิ่งดีๆบางร้านก็ อาจจะแบบ นัดล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะพรุ่งนี้จะไปถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้บอกเขาล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่บอกล่วงหน้าเนี่ยก็อาจจะฉุกละหุกนิดนึงนะฮะ อย่างน้อยๆก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ ว้ายต้นดองดึงทุกคนสวยมากดองดึงสวยมาก ป่ะเดี๋ยวฝนตก เราจำได้ครับถนนเส้นนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆอ่ะ พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับ มีบุญคุณกับ เมืองสองแควเหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะเป็นสร้างเมืองนี้มาด้วยแต่ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยกำเนิดที่นี่แล้วก็กอบกู้เอกราชจากพม่าก็เลยที่นี่เขาก็เลย นะฮะไม่ลืมบุญคุณทั้งสองพระองค์ทุกคนดังนั้นคนเราเนี่ยทำความดีนะฮะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไม่เนรคุณว้ายต้นทุเรียนทุกคน ต้นทุเรียนเพียบเลยค่ะต้นเท่าไหร่จ๊ะจะไปปลูกที่สวนที่หลังสวนนะบ้านคุณพ่อต้นทุเรียนต้นเท่าไหร่ครับพี่จ๋านี่เขาขายไหมอะ หรอ ถ่ายแล้วถามแล้วพยักหน้าเขาทำแบบเหมือนกับแบบว่าไม่ใช่คนไทยแล้วก็ทำหน้าเหมือนไม่เป็นมิตรเนี่ยมีต้นมะขามด้วยนะทุกคน เนี่ยต้นทุเรียนเต็มเลยนะผู้หญิงคนนั้นเขางงมากค่ะ นะฮะ แต่เขาก็น่ารักนะถึงแม้เขาจะไม่เป็นมิตรนะเขาก็น่ารักนะเขาก็ไม่ได้แบบถือมีดถือปืนที่จะยิงใคร เขาก็ยังแบบแค่ส่ายหัวทำเป็นแบบมาถามกูทำไมงงค่ะฉันไม่เคยพบเคยเห็นคนที่ไม่รู้จักแล้วมาถามอะไรฉันแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะฉันถึงบอกว่านี่คือสยามเมืองยิ้มค่ะเนี่ยยิ้มตรงนี้ยิ้มฮะตลาดอะไรฮะยิ้มฮะนี่ทุกคน เห็นไหม บางทีความดีนี้ทำได้โดยการที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนถูกป่ะการเป็นผู้ให้นะฮะนี่ก็พยายามบอกต่อสิ่งดีๆเจอร้านดีๆเจอโรงแรมดีๆบางทีเรารู้แล้วแหละ ตั้งแต่การติดต่อคุยรอบแรกบางโรงแรมบางที่พักเนี่ยว่าเขาสมควรที่จะเป็นที่ที่ชาวโลกควรจะไปเยือนไปเหยียบไหมเลยมีช่องนี้เกิดขึ้นนะฮะชื่อช่องว่าไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบแต่บางร้านบางโรงแรมก็ไม่ใช่ว่าจะดีเลิศนะแต่ก็โอเค เราก็โปรโมทในครั้งเดียวก็ถือว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดว่าดีเลิศอะไรเงี้ยเราอาจจะมารีรันกันใหม่ลงโปรโมทกันแบบเป็นรอบที่5ที่6เพราะว่าอะไรนั่นคือดีจริงมีน้ำใจน่ารักไมตรีไม่ได้เห็นแก่ธุรกิจจนเกินไปจริงใจกับลูกค้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะ อ๋อนี่ไง ไอติมเจริญผลนะที่ดังๆมากๆก็บอกว่ามาพิษณุโลกต้องมากินป๊กกี่ปักกี่แล้วก็อาหารเช้าต้องไปที่อะไรนะตรงรถไฟอาหารที่ดังๆอะฮะ อาหารเช้าก็จะมีร้านดังๆอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกันนะทุกคน